วันนี้เรามีทีมจักรยานมาปั่นท่องเที่ยวชมวิถีเลตำบลเกาะหมาก มีโอกาสแวะมาเยือนตลาดนัดชุมชนด้วยนะครับ ถือว่ามาช่วยอุดหนุนชุมชน ชาวบ้านมีความยินดีปรีดาต้อนรับนะครับ มีกำลังใจ ตำบลเกาะหมากสามารถมาปั่นจักรยานได้นะครับ ระยะทางประมาณ 20-30 กิโลเมตร แต่เราสามารถปั่นเป็นช่วงๆมาพักที่ช่วงปลายเกาะแล้วก็ปั่นจักรยานไปได้
เอายิ้มก็ว่าดูกลางหลังกลางหลังข้างหน้ายิ้มแล้วกลางหลังไม่ยิ้มดี ถึงแก้วกลางยิ้มมันมาว่าเพื่อน ครับเอายิ้มครับ ถ้าน้องๆคนไหนเห็นว่า ชอบเองว่าช่วยนะครับสมัครเองเที่ยวได้นะครับเรายังมีเรื่องของลายลำด้านมวยไทยนะครับ อีกการนึง นี่เป็นตาช่วยอ่ะนะครับเป็นตาช่วยอ่ะ มีความสามารถทุกนะครับ อย่าเพิ่งล้มนะครับอย่าเพิ่งล้มนะครับเราอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
จริงๆนะครับ สังเกตได้เป็นผักอินทรีย์จริงๆนะครับ เพราะเราจะมี ร่องรอยหนอนอยู่นี่คืออินทรีย์จริงๆนะครับไม่ใช่ว่า แต่ว่าข้างในนี้งดงามอลังการมาก จากสวนเกษตรฟาร์มสเตย์นะครับ อยู่ตรงบ้านน้ำบ่อหมาก
ได้รับแขกมากขึ้น
นี่น้องแอล
นักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับซึ่งอดีตเมื่อเราทำแล้วนะครับเราทำแล้วอยู่
เป็น ผู้จัดการสวนเกษตรฟาร์มสเตย์ ทำฟาร์มเองแล้วก็
ไม่มากเท่าไรนะครับก็จะการ
เอาอาหารใหม่ๆ มาแนะนำให้ชุมชนทานครับ
ตั้งระดับทุกระดับคือ
ตอนนี้สลัดโรลอร่อยมาก
ไม่ต้องมาเข้าทุก สิ่งที่เราเคยทำ ปากรอง
การสร้างตลาดคือการสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับ นี่ตอนนี้แกงจากครัวป้านาบ้านเกาะโคก
เวลาให้น้องๆได้
วันวันหนึ่งนับตังเป็นเจ้าเป็นเศรษฐีแล้วนะครับ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนชุมชนแต่
เสื้อผ้า ที่เอามา
กว่าที่ป้านาจะทำแกงได้ ป้านาก็เอาตังตัวนี้นะครับ ไปซื้อหมูซื้อผักจากชุมชนมาเพื่อมาทำแกง เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ นี่คุณแม่จากเกาะโคบนะครับ มาขายเต้าคั่วนะครับ อันนี้ก็เรียกเต้าคั่วเป็นอาหาร
วัน
พื้นถิ่นปากใต้ของเรานะครับ ขนมอะไรยายนี่ขนมอะไร
ขนมเปียกปูน
อ๋อขนมเปียกปูนนี่ขายประจำนะครับผมกินทุกครั้งเลยปลาทูสั่งมาจากทะเลอันดามัน โอ้โอ้มีความสุขมาก แป้งข้าวหมากนะครับ นี่เมาแต่เช้าเลยคุณลุงเมาแต่เช้าเลยวิธีกินน้ำหวากของเราคือเรากินด้วยแป้งนะครับ โอ้เยี่ยมมากเลย เจ้านี้แป้งขนมพิมพ์นะครับ แป้งหมดหนึ่งหม้อเลยขนมพิมพ์ป้าพร
วัดสักษา
One, two, three, come on!
สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่มาจากหมู่บ้านไหนครับ
มาจากบ้าน แหลมกรวดอยู่ที่ บ้านเก่า
โอเคบ้านเก่านะครับตอนนี้คุณแม่มาทั้งมาขายของแล้วก็มาจ่ายตลาด
มะพร้าวกล้วย
ขายมะพร้าวกล้วยนะครับ เจอกันทุกอาทิตย์เลยครับ บ๊ายบาย ตลาดสร้างรอยยิ้มสร้างสุขชุมชนครับ นี่ปลานิลใช่ไหม
เอาครับ
นินค่ะปลานิลลายก้าง
ช่วงนี้
ปลานิลไร้ก้างแดดเดียวนะครับ จากปลานิลเป็นตัวที่เขาอื่นเผาเกลือนะครับตอนนี้ชาวบ้านเราก็
อยู่กับน้องแพรว ลาดแดดดี นะครับ ก็
เริ่มมาทำปลาเส้น
คุณขอบใจ
น้ำเด็กๆก็มีครับน้ำสีสันสวยๆน้ำมะพร้าว นี่มะพร้าวสดนี้สั่งออนไลน์นะครับกำลังสั่งออนไลน์ นี่วัยรุ่นมาช่วยขายของนะครับหล่อมากเลยครับ นี่ขนมคนรุ่นใหม่ก็มีนะครับพวก ชูชิบ้านแหลมกรวดก็มีเบเกอรี่จากน้องเด็กรุ่นใหม่เรียนจบมาก็มาพัฒนา ขนมในชุมชนนะครับยิ้มหน่อยค่ะแม่ค้าคนสวย มีความสุขไหมครับแม่ค้าที่ได้มาขายของในตลาด นี่มาจากหมู่บ้านไหนครับ
หมู่เก้า
หมู่เก้าบ้านน้ำบ่อหมากนะครับอันนี้เราอนุญาตให้เอาสินค้าจากภายนอกมาขายเพื่อให้ชาวบ้าน แม้ชาวบ้านกินกุ้งกินปลาจนเบื่อก็กินของใหม่ๆมั่ง สินค้ากระจุกกระจิกสำหรับ ผู้หญิงสุภาพสตรีก็มีนะครับ ตรงนี้ถือว่าร้านลักษณะร้านทุกอย่าง10 บาท20 บาท30 บาท คุณแม่ลูกค้าประจำนะครับ วันนี้ทำไมมาซื้อกระเป๋าครับ จะไปงานเลี้ยงที่ไหน
ไปหันเรียนเจอหลายมั่ง
ยิ้มอีกแล้วคนนี้ออกสื่อบ่อยครับ เป็นข้าวหมกไก่ บ้านแหลมกรวด เห็นไหมครับ ทำพอเพียงนะครับ มาขายกะละมังหนึ่งสักอาทิตย์กะละมังก็ หมดแล้ว กินไก่นะครับ
เป็นเครื่องแกงค่ะ เป็นเครื่องแกงเห็ด
โอ้
และก็เครื่องแกงคั่ว
เรามีเครื่องแกง
ซึ่งใช้วิธีการตำมือและก็วัสดุจากสวนค่ะ เป็นของสดๆใหม่ ๆ นะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้น้ำส้มตาลโตนดค่ะ เป็นน้ำส้มที่หมักเองนะคะ จาก ต้นตาลโตนดสดๆเลยค่ะ เปรี้ยวอร่อยค่ะ
แม่ค้ายิ้มเลยนะครับนี่อาจารย์บุญเรือนนะครับถือว่าเป็นอาจารย์วัยเกษียณสร้างสุขและหลังเกษียณสร้างสุขใช่ไหมครับกับตลาดนัดชุมชน นี่แม่ค้ากลับบ้านและขายดีเป็นเทน้ำเทท่าวันนี้เห็นไหมครับผักสดจากฟาร์มสวนเกษตรของเราและปลูกสดเองและนำมาขายที่ตลาดนัดชุมชนครับ เจ้าของฟาร์มนะครับ มาส่งภรรยาขายผักนะครับเจ้าของฟาร์ม
ได้แล้ว 2,000
2,000 ผมขายป้ายได้100 บาทวันนี้ผมซื้อ ผักเขาไป50 บาทนะครับ